สบายดีทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ้ำต่ออนุรักษ์ภาษาวรรณคดีและวัฒนธรรมลาวมื่อนี้พวกเราจะมานำสนเสนอทุงเพียงในาลาวสูท่านฝฟังรายละเอียดจะเป็นแนวเด้อนั้นเสริรท่านรับฟังพร้อมกันเลยทุงเพียงอยู่ประเทศลาวมีน้อยโดยทั่วไปจะมีอยู่ตามรองแม่น้ำคองเซิงเกย์วไปตามรองน้ำ แต่วียงจันไปฮอดดงกะลอายแดนลาวกัมพูเจียระดับสู้งข้องธงเพียงต่างๆนั้นแมนอยู่ระหา่างหอยห้าซหอยแมรพื้นที่ทั่วไปมีลักษณะหาบเพียงดีลือเป็นคืนเล็กน้อยมีโนนลือผูต่ำแจ้กใหญ่กันอยู่เป็นจุดๆเนงนั้นสู้งกวามูแมนกุมผูป่าซัก ทางติดต่ของตัวเมืองปากเซทงเพียงต่างๆที่อยู่เรียบแขมแม้์น้ำข้องนั้นประกอบด้วยทงเพียงเยอซามแหงคือทงเพียงเวียงจันทรงเพียงสะวันนาเขตและทงเพียงจำปะสักนอกนั้นยังมีธงเพียงแคบที่ติดต่อสะทงเพียงเยอคือปากสันห้าทาแคตและคงเสดูนห้าปากเซ ทำอิดเซินทานรับฝั่งทงเพียงเวียงจันทงเพียงเวียงจันมีลักษณะเป็นหุบซ้ำเหลี่ยมซึ่งหลวงตั้งตามทิศเนื้อห้าเตะมีความยาวเท่งแปดสิบกิโลเมตรเส้นเดียวกับความยาวข้องหลวงนอนข้องมันตามทิศตะเวีนอกห้าทิศตะเวนตกทงเพียงนี้มีเนื้อทีกว้างประมาณสี่แสนเฮกตาร์ และเป็นทงเพียงที่มีพื้นที่หาบเพียงดีโดยเฉพาะแมนยูเคตนครล่วงเวียงจันทร์ด้วยเหตุน,นี้นำเงิมซึ่งไล่ผ่านกลางทงเพียงดังกล่าวจึงไล่ซากรจะไปปองปองเมีมน้ำค้องย้อนมีดินเนี่ยวดินซี่แดงซึ่งปกคุมอยู่ถึงทงเพียงนี้ จึงมีบึงนองและถามไล่แหงทงเพียงเวียงจันเป็นอูเข้าอุปปาที่สำคัญทางเป็นเขตป่าดงกว้างขวางและเป็นเขตที่มีประชากรเต็าห่มอยู่อย่างหน้าแน่นสำหรับทงเพียงสวนนรรณเขตเป็นทงเพียงเยอกว่ามูในประเทศลาวมีเนื้อทีกว้างประมาณ หนึ่งลานส่งเส้นหกสิบผันเฮกตาร์ซึ่งเริมต้นจากตินผูเพียงหนากายลงไปจนหอดผูเพียงบริเวณและผูเพียงตะโอ้ยลักษณะข้องหน้าดินทั่วไปฮาบเพียงดีแต่บางบอนก็มีผูตำสับโซอนอยูเซ้นสายผูตำที่เป็นสั้นปั่นน้ำระวางเศน้อยอยู่ทางเนื้อและเศส,สังสอย เมาเสจำพลอยู่ทางเตะเป็นต้นไส้ภูนี้มีความสุ้งเสลี่ยประมาณส้มหอยแมททางด้านเนื้อสู้งสันแล้วค่อยๆลาดเนินลงไปทางด้านเตะ เนื้อที่ส่วนใหญ่อของทุงเพียงนี้เป็นดินหิ้นแหซึ่งเป็นดินโบอุดมสมบูรณ์เขตท,ที่เป็นดินแดนแมนเขตลองนำต่างๆเส้นลองนำเสบังไฟเสบังเฮียงเสสังสอยเสจจำพรซึ่งเป็นเขตหนึ่งที่มีปรสัสกกรอาศัยอยู่อย่างล่วงลลยต่อไปเสิญนท่านฟังทงเพียงจำปัสซัก ทงเพียงจำปสัสก์เป็นทงเพียงเยออันดับส้มของประเทศลาวมีเนื้อที่ทั้งหมดกว้างประมาณ5แส้นเฮกตาร์และเป็นทงเพียงตำกว่ามูเนื้อนั้นมีไล่เคตตำกว่า100เมตรลักษณะของหน้าดินหาเพียงกว่าทงเพียงอื่นแต่ก็มีผูสับป่นอยู่นำจำนวนหนึ่งเส้นกุมผูปสัสก์ ซึ่งมีล่ายโจมที่สูงกว่า1 2 0 0เ่องหอยแมรและเขตผูดต่ำอยู่ทางภาคตะวินออกเสียงเตะซึ่งมีความสูงเฉลี่ย650เมตรเป็นต้น ทงเพียงนี้เริ่มต้นจากเขตเนื้อข้องเมืองปากเสแล้วขย่ายกวางองงอกฮอดสไซเดนลาวกัมพูียและไทยโดยกวมเอาทางซ่องฟ้าค้องแม่น้ำคลองทางอย่างเสื่อมต่อกับทงเพียงลองน้ำเสดูนเสกองและเสกมมาน ย้อนเป็นทงเพียงที่มีดินดีจึงเป็นเขตปุูกเข้าทีหรือซื้อข้องพักเต้เป็นเขตปลาดงพงไผ่อันกว้างใหญ่และเป็นเขตที่มีปราะสะกรอาศัาไส้ยู่ล่วงไล่ผ่านไปนั้นทานได้ฮบฝั่งเกี่ยวกับทงเพียงในประเทศลาว ข้อขอบใจข้อมูลจ้งสถาบันค้นคว้าวิทยาศาสตร์การศึกษากระทรวงศึกษาธิการและกีฬาใน,นคลิปต่อๆไปพวกเราจะมานำเสนอความหู้และข้อมูลดีๆสู่ทานฟังอีก่างวาทานจะติดตามหับฟังนำกันเนาะข้อขอบใจทุกทานที่ติดตาม ก่อนจากกันมื่อน,นี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ซ้ำต่อดเด้อท่านจึงจะได้หับความรู้และข้อมูลดีๆแจากพวกเหาเป็นประจำและพบกันมาในะคลิปต่อๆไปสบายดี